อ้ายมาแล้วมาแล้วจ๊ะเอ๋ เป็นยังได้พ่องสบายกันดีก็ <laughs> อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมไปเซาะปูมาครับ นี่ เซาะกลางตรงครับ จะเอามาเนี่ยน้ำปูนะ ก็คงจะวันเสาร์ติดหน้าพูดแล้วเนอนะครับ ไปเซาะมาชั่วโมงนะได้มาเตาอี้เลยครับเออกันนักกันละนะครับ ปูที่ได้นี่เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยไปก่อน นี่ จะไปปล่อยไว้ในบ่อครับแปลงบ่อมาโดยเฉพาะ เอาไว้เลี้ยงปูเลี้ยงหอยฮะ ทำมาหากินกันไป แล้วก็ เสาหน้าก่อยลงมายับ หวังว่ามันคงจะอยู่นะครับ อ่าไปไหนเนอน้องเนอไปแอลดีนะ อ่าเดี๋ยวอย่ามาเงียบทำไม อ่าไปไปไป โชคดีทุกคน นี่ทำมาหากินครับ อยู่บนเฮากลางตรงกลางนาโอ้มีอดครับ ก็จะขึ้นไหมอย่างนี้ โอ้เนาะ อันนี้ก็เตียวดีเนาะนี่มือแหมอ่ะ ลงไปลงไป อ่ะโชคดีครับ บ๊ายบาย